ทีมพลังสร้างสรรค์คิดด้วยกันทำด้วยกันสร้างสรรค์ตโนดด้วนเลือกนายกเทศมนตรีตำบลตโนดด้วนเลือกหมายเลข1เบอร์1เบอร์1กาเบอร์1เลือกพิสิทธิ์พันนายังกำนันออดผู้สมัครรับเลือกตั้งนายกหมายเลข1เบอร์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 1เลือกพิสิทธิ์พันนายังกำนันออดเบอร์1เบอร์1เบอร์1พร้อมด้วยไกรสิงห์ทิพย์มากเป็นรองนายกชาลีนิ่มดำเป็นรองนายกชวนสุขใสเป็นเลขานุการนายกสาโรจน์สุวิทยาพรเป็นที่ปรึกษา 28 มีนาเข้าคูหากาบัตรนายกหมายเลข1เบอร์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 1ทีมพลังสร้างสรรค์โดยพิสิทธิ์พันนายังกำนันออดผู้สมัครนายกหมายเลข1เบอร์1เบอร์1กับนโยบายโดยประชาชนเพื่อการพัฒนาเทศบาลตำบลตโนดด้วนด้านการบริหารจัดการบ้านเมืองที่ดีส่งเสริมการบริหารงานอย่างมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วนส่งเสริมพัฒนาศักยภาพบุคลากรในองค์กรส่งเสริมสนับสนุนหน่วยงานราชการทุกหน่วยงานส่งเสริมโครงการเทศบาลพบประชาชน พิสิทธิ์พันนายังกำนันออดผู้สมัครนายกหมายเลข1เบอร์1เบอร์1เบอร์1กับนโยบายด้านการท่องเที่ยวปรับปรุงภูมิทัศน์เพื่อการท่องเที่ยววังมัจฉาถนนศาลายอดศาลาเนนและถนนสายครูเหล็กห้วยท่อมเพิ่มพื้นที่จำหน่ายผลิตภัณฑ์ชุมชนสองข้างทางส่งเสริมให้เป็นตลาดคนเดินในอนาคตส่งเสริมให้มีผู้ประกอบการโฮมสเตย์กลางทุ่งนาเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวส่งเสริมให้มีเส้นทางจักรยานครอบคลุมทั้งตำบลจัดกิจกรรมปั่นจักรยานเพื่อการท่องเที่ยวโดยเชื่อมโยงเครือข่ายชมรมจักรยานในภูมิภาคเข้าร่วมกิจกรรม ทีมพลังสร้างสรรค์โดยพิสิทธิ์พันนายังกำนันออดผู้สมัครนายกหมายเลข1เบอร์1เบอร์1กับนโยบายด้านการเกษตรผลักดันโครงการสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้าบ้านท่านาวศาลายอดระบบส่งน้ำแบบท่อความยาว 6.8 กิโลเมตรก่อสร้างคูส่งน้ำคอนกรีตเสริมเหล็กตัวยูความยาว 3 กิโลเมตรพื้นที่เพาะปลูกจำนวน 1,000 ไร่ได้รับประโยชน์สามารถช่วยเหลือเกษตรกรหมู่ที่ 2 หมู่ที่ 3 หมู่ที่ 5 หมู่ที่ 6 หมู่ที่ 7 ตำบลตโนดด้วนในการทำการเกษตรได้อย่างทั่วถึงและเพียงพองบประมาณ 43.50 ล้านบาท จัดตั้งกลุ่มปศุสัตว์ประจำตำบล ดูแลรักษาโรคระบาดต่างๆ ดูแลเรื่องการผสมเทียม ดูแลเรื่องอาหารสัตว์ ส่งเสริมแหล่งเรียนรู้โคกหนองนาโมเดลในตำบล เพิ่มพื้นที่เจาะบ่อบาดาลเพื่อการเกษตร ส่งเสริมให้มีการปลูกผักปลอดสารพิษทุกครัวเรือน ปรับปรุงแหล่งน้ำสาธารณะให้เก็บน้ำได้เพียงพอต่อการเกษตร ทีมพลังสร้างสรรค์ โดยพิสิทธิ์พันนายัง กำนันออสผู้สมัครนายกหมายเลข1เบอร์1เบอร์1กับนโยบายด้านเศรษฐกิจ ศูนย์กระจายสินค้าออนไลน์ ชุมชนผลิต เทศบาลช่วยกระจายสินค้าผ่านออนไลน์ โดยประชาสัมพันธ์ไปทั่วโลก ส่งเสริมกลุ่มอาชีพต่างๆ ทั่วถึงและเท่าเทียม ส่งเสริมการจัดตั้งศูนย์เรียนรู้สู่อาชีพแก่คนพิการและผู้สูงอายุ ส่งเสริมวิสาหกิจชุมชน และสินค้าโอท็อป ส่งเสริมกองทุนสวัสดิการชุมชน ส่งเสริมจัดตั้งศูนย์จำหน่ายผลิตภัณฑ์ชุมชน พิสิทธิ์พันนายัง กำนันออสผู้สมัครนายก หมายเลข1เบอร์1เบอร์1กับนโยบายด้านสิ่งแวดล้อม จัดเก็บขยะทุกครัวเรือน ส่งเสริมให้มีการคัดแยกขยะจากครัวเรือน ขยะเปียกทำปุ๋ยหมัก ขยะพลาสติกนำไปรีไซเคิล ส่งเสริมและปรับภูมิทัศน์ลำคลองสายหลัก ส่งเสริมให้ปลูกต้นไม้ เพิ่มพื้นที่สีเขียวในตำบล ส่งเสริมสนับสนุนกลุ่มอนุรักษ์พันธุ์ปลาพันธุ์พืช พิสิทธิ์พันนายัง กำนันออสผู้สมัครนายก หมายเลข1เบอร์1เบอร์1กับนโยบายด้านโครงสร้างพื้นฐาน และสาธารณูปโภค ถนนได้มาตรฐาน มีความปลอดภัย มีไฟส่องทาง มีป้ายบอกเส้นทาง สถานที่สำคัญต่างๆ มีสัญลักษณ์ไฟจราจรในจุดเสี่ยง น้ำประปาคุณภาพ ตรวจวัดคุณภาพน้ำ น้ำไม่มีสี ไม่มีกลิ่น ไม่มีรส ไหลแรงทุกพื้นที่ มีใช้ทุกครัวเรือน จัดหาแหล่งน้ำเพิ่มเติม ลดหินปูนในน้ำประปา ขยายเขตไฟฟ้า ครอบคลุมทุกชุมชน ไฟฟ้าส่องสว่าง สาธารณะครอบคลุมทุกพื้นที่ พิสิทธิ์พันนายัง กำนันออสผู้สมัครนายก หมายเลข1เบอร์1เบอร์1กับนโยบายด้านสาธารณสุข ส่งเสริมสนับสนุนศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิต และส่งเสริมอาชีพผู้สูงอายุเทศบาลตำบลตโนดด้วนให้ดียิ่งขึ้น มีวัสดุอุปกรณ์อย่างเพียงพอ ส่งเสริมฟื้นฟูสุขภาพ ผู้ป่วยติดเตียง และคนพิการผู้ด้อยโอกาส จัดตั้งศูนย์บริหารการแพทย์ฉุกเฉิน 1669 บริการรับส่ง 24 ชั่วโมง ส่งเสริมให้มีสระว่ายน้ำประจำตำบล ส่งเสริมสนับสนุนรปสต.อสม.ยุคใหม่ ส่งเสริมบทบาทอสม.เชิงรุก สนับสนุนกิจกรรมการดูแลผู้สูงอายุ คนพิการผู้ป่วยเรื้อรังในชุมชนให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น พิสิทธิ์พันนายัง กำนันออสผู้สมัครนายก หมายเลข1เบอร์1เบอร์1กับนโยบายด้านกีฬา จัดตั้งศูนย์ฝึกกีฬาร่วมกับอบจ.สวนหน้า จัดการแข่งขันกีฬาระดับตำบลอำเภอ ภายในเขตเทศบาล ส่งเสริมกีฬาพื้นบ้าน ส่งเสริมการจัดกิจกรรมนันทนาการของเด็กและเยาวชนทุกเพศทุกวัย ส่งเสริมการจัดตั้งลานกีฬาประจำหมู่บ้าน ส่งเสริมการเต้นแอโรบิกทุกหมู่บ้าน พิสิทธิ์พันนายัง กำนันออสผู้สมัครนายก หมายเลข1เบอร์1เบอร์1กับนโยบายด้านการศึกษา ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก คุณภาพดี มีมาตรฐานเด็กพัฒนาการสมวัย กินอิ่ม นอนอุ่น หนุนตักครู กินอิ่ม มีอาหารอย่างเพียงพอ และมีคุณภาพ นอนอุ่น สถานที่พักผ่อนเพียงพอ ปลอดภัย และสะดวกสบาย หนุนตักครู ครูผู้สอนเข้าใจเด็กปฐมวัยเป็นอย่างดี พัฒนาศักยภาพครูผู้สอนให้มีประสิทธิภาพสูงสุด ส่งเสริมสนับสนุนโรงเรียนในเขตเทศบาลทุกโรงเรียน ติดตั้ง Wi-Fi เพื่อการเรียนรู้ในพื้นที่ชุมชนหนาแน่น ด้านศิลปะ วัฒนธรรม และประเพณี ส่งเสริมสนับสนุนให้มีการพัฒนาและเผยแพร่องค์ความรู้ และแหล่งเรียนรู้ด้านศิลปะวัฒนธรรม แหล่งเรียนรู้มโนรา หนังตะลุง ส่งเสริมให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมประเพณีต่างๆ เช่น งานทำบุญเดือน10 งานชักพระ งานลอยกระทง งานประเพณีสงกรานต์ งานแข่งว่าว และกิจกรรมรดน้ำผู้สูงอายุ ด้านศาสนาจัดตั้งศูนย์เรียนรู้ศาสนาภายในวัด ส่งเสริมให้ประชาชนเข้าร่วมกิจกรรมในวันสำคัญทางศาสนาทุกเพศทุกวัย พิสิทธิ์พันนายัง กำนันออสผู้สมัครนายก หมายเลข1เบอร์1เบอร์1ด้านรักษาความสงบเรียบร้อยและความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน จัดตั้งศูนย์รักษาความสงบเรียบร้อย ร่วมกับนักปกครองท้องที่ กำนันผู้ใหญ่บ้าน แพทย์ประจำตำบล สารวัตรกำนัน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน อปพร และเจ้าหน้าที่สายตรวจ สนับสนุนเครื่องมือเครื่องใช้ในการปฏิบัติงาน ติดตั้งกล้อง CCTV ในจุดเสี่ยงทั้งตำบล ด้านการสร้างความเข้มแข็งของชุมชน สนับสนุนนโยบายรัฐในการจัดสรรที่ดินทำกินให้แก่ราษฎร โดยการปฏิรูปที่ดิน ออกเอกสารสิทธิ์ที่ดิน ส่งเสริมพัฒนาศักยภาพของกลุ่มอาชีพต่างๆ ให้มีประสิทธิภาพสูงสุด และทำเทศบาลตำบลตโนดด้วนเป็นเทศบาลยุคใหม่ ศูนย์ข้อมูลข่าวสารอัจฉริยะ เลือกนายก เลือกพิสิทธิ์ พันนายัง กำนันออด กาหมายเลข 1 เบอร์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  1 เลือก สท. เขต 1 เลือกสุริยา พันนายัง หรือเอ กาเบอร์ 1 เลือกพิชิต บุญสนิท หรือปู กาเบอร์ 2 เลือกสุชาติ อินทรสมบัติ หรือชาติ กาเบอร์ 3 เลือกจำเนียร ปานอิน หรือเนียน กาเบอร์ 4 เลือกประภาส ขาวนวล หรือพาด กาเบอร์ 5 เลือกประสบ คงมาก หรืออูด กาเบอร์ 6 เลือก สท. กาเบอร์ 1 ถึงเบอร์ 6 เบอร์ 1 ถึงเบอร์ 6 ยกทีม ยกทีม 28 มีนา เข้าคูหา กาเบอร์ 1 เบอร์ 1 เบอร์ 1 เลือกนายก กาหมายเลข 1 เลือกพิสิทธิ์ พันนายัง หรือกำนันออด ลงคะแนนให้บัตรนายก กาหมายเลข 1 เบอร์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  1